มันไม่พอ
สวัสดีนะครับ
มันไม่พอ
ดำไฮดรอลิกเลยเฮีย
ใช่ใช่
โอ้ ไม่มีน้ำมัน
ผมยังไม่ได้เช็คเลยรถเพิ่งมา
ครับอ๋อ
รถเพิ่งเข้ามา
สีก็นั่นนะครับผม อันนี้แสนเดียว แต่พร้อมเครื่องนะเนี่ย
เขาเครื่อง
ถ้าไม่เอาเครื่องล่ะ
เอามือใจ
มัน18,000ถ้าไม่เอาเครื่องนะแรงนะครับ
เครื่อง
ผมนี้นะครับ
นี่
แสนบาทนะ
อันนี้มีคนเอาไปยังเฮียนะ
เอาแล้ว
เอามีคนเอาไปแล้วอ๋อ
มาจำแล้ว
อ้าว ไอ้ผมมาถ่ายคลิป
แต่มันมาเรื่อยมันมาเรื่อย
อ๋อ
โอ้คันนี้ดำไฮดรอลิกนะครับผมนี่
ๆมาตลอด
โอ้
มาทุกเดือน
โอ้โห
ถ่ายไว้ดีแล้ว
นะครับผม
เผื่อลูกค้าสนใจไง
ใครอยากได้ก็ โทรมาเบอร์อยู่นี่
มีมาเรื่อยเลยเนาะไอ้รถดำนะครับ
มาเรื่อยมาเรื่อย โน่นไปถ่ายดูกระแทกข้างหลังนู่นไป โอ้แน่นอนเลยเนี่ยไปดูสิ
กระแทะเท่าไหร่เฮียเนี่ย
ไปดูดิเนี่ยดูของใหม่ก็ไม่ถึง
ของใหม่ กี่แสน
สองเผาได้นะ
กับ ผมต่อเอง เนี่ยยาวเหยียดเลยเนี่ยมาบินโอ้โห ดูสิ
กี่แสนเฮียเนี่ย
ไม่ถึงอะผมคิดแค่80,000เอง
ไม่ ฮะ
จริงชุดนี้80,000เอง
80,000หรอ
85,000
เอ้ยใช่เลยเฮีย
ก็ผมขาย85,000จะใช่ไม่ใช่แล้วผมจะเอาไหมแล้ว
โอ้ สองเผา
มีตั้ง900ทั้งคัน
โอ้
ช่วงล่าง
ปกติเขาก็ขายกันแสนกว่ามั้ยนะพี่
อันนี้ 85,000
เนาะ
ต่อใหม่หมดนะ
โอ้รถเข็นฟางนะครับผม
ยางหลังฟรี เขาใหญ่
เขาใหญ่
ผมมาบิน
เอามาบินให้ยางอันนี้ไปเลยเลยเฮีย
ครับ เขาหลังฟรีแรงผมมาบิน้
โอ
85,000 เขียนไปเลยใช่ไหมเฮีย
ครับ ครับครับครับ
ตัวนี้นะ
เอาเครื่องมาวางแล้วขับไม่ได้เลย
ครับได้เลยโอ้โห
85,000 บาทครับยาวกี่เมตรครับ
6 เมตร 3 วา
6 เมตร 3วา
เต็มเส้นเลย
กว้าง 2 เมตร
กว้าง2 เมตร 60,000
เหล็กใหม่ทั้งหมด
สุดยอด
เหล็กใหม่ทั้งหมด
ถือว่าราคา
นี่ต่อพิเศษเลย
เราใจมากนะครับ
ถ้าสมมติว่าถ้าเอาเครื่องมาใส่นี่ก็ขับไปเลยเฮีย
ไปได้เลย
80,000
85,000
85,000
85,000
ขายแสนกว่านิด
กำแบงค์เทามา
ก็มันคือเมื่อไหร่ว่าลูกค้าพี่สันลูกค้าพี่เอ พิเศษอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมให้ดูก่อน
FC
โอ้ยสียังไม่แห้ง
อันนี้เรื่องจริง
เป็นเหล็กรางหน้าสีนะครับเส้นหนึ่ง
นี่เขาสั่งแล้ว
สั่งแล้ว
นี่เขาสั่งแล้ว 85,000
แต่ถ้าว่าใครมาสั่งเฮียก็ทำให้
เป็นลูกปืนตับใหญ่นะครับ
ได้อีก ผมมาบินได้ไหมมาบิน
วงใหม่เฮีย
ไม่ดิไม่
เป็นเพลาของ ปืนใหญ่คู่ด้วยนะครับผม เอ้ยเพลาปืนใหญ่ด้วยอ่ะไม่ธรรมดานะเนี่ย
แอปเข็นฟางครับ
สุดยอดไปเลย
เยี่ยมมาเลยครับอยู่ตรงสามแยกเดินบางนางบวช
ตัวนี้เขาเรียกตัวนี้เขาเรียกสามแยกนางบวช
สามแยกเดินนางบวช
นางบวชเนี่ย
อืม
เบอร์โทรเฮีย
081 847 0345
081 ตามนี้นะครับ
เปิดตลอดทุกวัน
เปิดตลอดทุกวัน
ไม่มีเสาร์อาทิตย์
24 ชั่วโมงโทรได้ไหม
24 ชั่วโมงโทรได้เลยกวนได้เลย
ถ้าเฮียเมาก็โทรได้ใช่ไหม
สดได้ผ่อนได้จบ
ถ้ามาตอนเย็น ถ้าตอนเย็นมานั่งกินเหล้าด้วยกัน
ถ้ามาเย็นต้องกินเหล้ากับเฮียได้
<laughs> คันนี้น่าสนมากนะครับ เพราะว่าปกติแล้ว
ครับผม
น่าจะแสนกว่าอยู่แล้วนะที่ผมเคยเจอนะสำหรับรถเข็นฟางนะครับ
ชดเชยลูกค้า
อันนี้ 85,000ก็ถือว่าราคาถูกถูกสุดใน3โลก
รถทำมา
<laughs> กล่องก็มี <laughs> คนงานเยอะมาก
16 18 คน
เดี๋ยวพี่เอมาถ่ายคลิปแล้วลูกน้องหนีหมดอีก
จริง
<laughs> พี่เอ ยกของไม่ไหว
ยกของไม่ไหว เหนื่อย จาก4 คน ที่สันมาทำคลิปมา10เป็น18เลยเฮ้ยเรื่องจริงแต่ก่อนมี 4 คน
<laughs> หายหมด เรื่องจริงครับ เออโอเค
เรื่องจริงจริง
ครับ โครงรถก็เยอะนะครับผม
คนเดียว
กระทิง
จริง
กระทิงแดงเนี่ยเฮียแต่ว่า
มา 8,000
8,000 อ๋อ
พอ
มา
จริงไม่อยาก
<laughs> มาเลือกเอานะครับผม อันนี้รถอะไรเนี่ยลำเลียง
แล้วลำเลียงรถ ไอ้รถลำเลียงญี่ปุ่น เนี่ย แต่ตึกดีไม่ได้ที่ลง
แต่ว่าไม่มีเครื่อง
เครื่องพร้อมมีเครื่องพร้อมเครื่องเอาออก เครื่องลองอยู่เครื่อง
อ๋อเอาเครื่องไปสูบเดียวเหรอ
สูบเดียว
อ๋อ
เครื่องแกะที่จะ
เท่าไหร่เฮียเนี่ย
ทำสีตัวนี้ตัวละ100,000
100,000ไม่มีเครื่อง
พร้อมเลย
พร้อมเครื่องพร้อมขับเลยเหรอ
100,000
โอ้เข้าท่าดีครับ
สวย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 แต่เครื่องสภาพสวยมาก
ครับ
นี่ใช้ในสวนได้ดี
ครับ อันนี้มีคนเอาไปแล้วมั้งเนี่ย
นี่ซื้อแล้ว
ซื้อไปแล้ว
นี่ซื้อแล้วนี่เจ้าของเดียวกับไอ้โฟวินที่ซื้อ
อ๋อครับ
นี่เจ้าของเดียวกัน นี่รถ
สับหญ้า
ตัดหญ้ามาจากญี่ปุ่น
อืม
อันนี้ใส่รถนี่
อ
ตัดหญ้าเหมือนกันื
มครับผม
เนี่ยของเก่าเยอะ
โอ้อันนี้ สยาม
สยามรุ่นเก่ารุ่นเก่าตกค้าง เหลือไปกี่คันแล้วหมดแล้ว
ครับ เท่าไหร่เฮียเนี่ย
ตัวรถ28,000ตัวเครื่อง25,000
28,000 เนี่ยสยามเพียบเลยเนี่ย พัดบวกเท่าไหร่เงี้ยนี่
ตอนนี้22,000
22,000ได้ล้อปะ
ไม่ได้รถต่อรถ
อ๋อเฉพาะตัวรถ22,000นะครับ
นี่มันหมื่นกว่าบาท
เฮียใส่ชุดโกยกันเหรอ
สลัก
ก็มันมาอย่างนี้เลย ไม่ใช่โอเคนี่มันมาอาทีอย่างนี้เลย
อ้าว
จริงๆทำเข้ามา
ลิขสิทธิ์ไม่หล่อเลยเฮียเนี่ย
ไม่ทราบ มาอย่างนี้เลย
หมาบินก็มีเนี่ย
จริงๆ
หมาบินมีสีใหม่แล้วด้วย
ใน
โอ้
จริงๆที่อะไรผมไม่ทำ
นี่นะครับผมรถพ่วงก็เยอะ ฝั่งนี้ไม่น่าจะมี ของ หมดแล้วนะฟังนะ มันเป็นเครื่องอะไรนะเฮียเนี่ย
เนี่ย
ครับ
RT 95 กับ10แรง RT 100เท่ากัน
ให้พี่ลองสตาร์ทให้ฟังหน่อย
นี่ผมซื้อแล้ว
สตาร์ทให้ฟังหน่อยพี่
ได้เลย เดี๋ยวแป๊บ
จะฟังเสียงหน่อย
ถ่ายได้เลย
เครื่องเนี่ยมันแกะกล่องเลยจะไม่เฮียเนี่ย
แกะกล่อง
เท่าไหร่นะเฮียเครื่องเปล่า
เรื่อง25,000
25,000
โมง28,000นิ่มมาก ลองเลย เข้าไปดูลองได้เลย
โอ้
RT 95แต่ไม่ใช่ของคูโบต้านะ
ดู9 10 มา2 9
แต่ว่า ของคูโบต้านะ เท่าไหร่นะเฮีย
ตัวเครื่อง25,000
ตัวเครื่อง25,000
ตัวรถ28,000
ขนุนเดินให้ดูหน่อย
ตัวรถ28,000
เอ้ยเดินได้ด้วยนะครับ
มันมีขาเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเดินมาเลยเนี่ยเดินมานอกดีกว่า
<laughs> ถอยถอยถอย
ถอยหลังมานี่นี่มานี่เลย
นี
โอ้แล้วคูโบต้าเฮีย
่
เดี๋ยวนะ
เป็นซีดี
เป็นดีด้วย ดี
โอ้28,000เครื่อง25,000
ครับ นี่
แล้ว
ราคาประหยัดเฮ้ยประหยัด
เฮียมีตัวใหญ่กว่านี้ไหมล่ะ
มี
นี่อะไรกัน
อันนี้
นี่หรอ
โอ้ย เฮียนี่มีของเล่นตลอดเลยเนี่ย
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้เลย
เดี๋ยวมากระดกเอ้ยยางแบนโอ้โห
ไปเลย
โอ้ไปเอ้ย
ไปสิ
โอ้ ไปได้อ่ะ รถเข็นเครื่องเฮียก็นะ
เอ้ ยรถเข็นเครื่องนะครับผม
ไม่สารเอาเฮียผมไปเข็นที่บ้าน
เอ้ย โอ้ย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 
เอา เฮีย
โอ้ย
คนแหลกเลยอ่ะ
ไอ้ลองรถมันจะไม่เก็บกะ
อ๋อไม่เป็นไรเฮียมาแล้ว
อ๋อ
ให้ใครจะออกเครื่องใครจะปาดปูนทำบ้านทำหนังสือ
รถปาดปูน
ปาดปูนนี่เครื่องกระตบดินมีทุกอย่าง
โอ้มีของแปลกๆเยอะแยะเลย
โอ้เยอะเกิน
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่พูดเลย
ฮะ
เรื่องล้อ
ใช่เฟืองล้อทุกยี่ห้อ นี่เฟืองล้อ
จากเพชร
จากเพชรสิงห์
อยุธยาอิน
โอ
ยาอินแดงอะไร
แดง
้
เนี่ย
อันเฟืองอันเท่าไหร่เนี่ย
ปืนใหญ่คู่ก็ทำเฟืองนะครับเฟืองล้อ
อันเดียวครับผม อ๋อ
เฟืองล้อ
นี่นะ
คือว่ารุ่นกระทิงแดง
มีหมดเลย
ลิงลม ยุทธยา
จักรเพชร มีทุกอย่าง
จักรเพชร
มีทุกอย่าง
โอ้ปืนใหญ่คู่นี่ก็พัฒนาไปไกลเลยนะ
นี่ไง95 95 11 2
อ๋อ นี่
14
40,000 40,000 ที่ 110เหรอเฮีย
4 นี่125
นี่ก็40,000
40,000
อันนี้
นี่ 140 นี่140นี่
140 นี่ก็140อ้าว ตัวนี้เป็นซูเปอร์เค
ไม่ ไอ้กาบมันนี่ตัวนี้
อ๋อ
เป็นเครื่องไทย
ของใหม่นะครับผม
อ๋อ ครับ อันนี้
ตัวนี้14
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้40,000ตัวนี้
นี่มีตำหนิ
อ๋อแปด
เครื่องก็ไม่ค่อยมีนะครับ
แล้วไอ้เครื่องตัวนี้อะไรที่ว่าแก
ไอ้เครื่องจีน
9ที่ว่าที่เป็นหมดแล้ว
อ๋อ
มากิโลกิ้ง14อ่ะที่ว่าขาย
เฮีย เนี่ย
แล้ว
เนี่ยเครื่องจีน
พี่จีนเนี่ย
ใช่ใช่
เท่าไหร่เฮียเนี่ย
18,000
18,000
18,000
ขายเป็นกิโลใช่ไหมมันถูกยังอ่ะ
มี
กี่แรง
ใบพัด21
โอ้
21แรง18,000อ๋อตัวนี้อู่พี่แดงไง
ตัวนี้ 13นี่13ตัวนี้21นี่ดูมาเลย
โอ้โห
นี่แค่เหรอ
นี่มาเลยนี่ตัวนี้ที่จริงมันเท่าตัวนี้เท่ากับ18ตัวนี้เท่ากับ21แล้วมันติดโกงแรง้มา
โอ
อ๋อ
หมื่นกว่าบาทนะครับ
หมื่นกว่าบาทเขาเอาไปทำอะไรเดีย
โอ
เค้รื่องสูบน้ำไง
ย
หม้อต้มเหรอ
หม้อต้มนี่
อ๋อ
เกินคุ้ม
เมืองนอกมันหนาวไงมันหม้อต้มมันหนาวมันจะหิมะอยู่แล้วมันไม่จำเป็น
ใช่ครับ
อ๋อนี่18,000นะครับ18,000ใช้เอาไปติดพัดลมหมูได้
ถูกมาก
เขาเรียกว่าเครื่องพัดลมหมูของจริงครับ รับลูกค้าเลย
ระบบเรื่องด้วย
นี่เรือลูกน้ำแล้วก็มีนะครับผมโอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ